สวัสดีค่ะ วันนี้ไลฟ์สไตล์สาวไทยไกลบ้าน จะพามาเก็บใบพริกนะคะ พอดีมีน้องคนไทยเขา อยากได้ใบพริกไป ทำอ่อมค่ะ พอดีพี่พริกพี่ เก็บเม็ดแล้วจะเอาไปแช่ฟรีซ แล้วก็จะตัดต้นพริกทิ้งแล้วก็เลยเอาเดี๋ยวเก็บใบ ยอดอย่างเงี้ยค่ะ ไปให้เขา ดูใบพริกพี่ใหญ่มาก เนี่ยค่ะ นี่ อันนี้เป็นพริกไทยนะคะเนี่ย ดูดิ ดกมาก เดี๋ยวกำลังจะเก็บแล้วก็โละต้นทิ้งหมดเลย นี่ค่ะมะเขือทองคำมะเขือไทยนะคะ เก็บไปกินแล้ว2 ลูก นี่อันนี้อีกลูกหนึ่งที่ออกใหม่ แล้วก็มีดอก ยังมีดอกอีก นี่ก็อีกต้นหนึ่ง อันนี้ก็มีลูกเล็กๆแล้วค่ะ โหนดลูก น่าเห็นไหม แอบส่องแอบส่อง นี่แล้วก็มีดอกอีก นี่ดีใจมาก ได้กิน ปีนี้ปลูกช้าไป เดี๋ยวปีหน้าพี่จะเอาใหม่ พี่จะปลูกสัก10 ต้น เผื่อได้ขาย นี่ตะไคร้ นี่ค่ะ ยอดพริกเนี่ย เดี๋ยวต้องเก็บหมดเลย นี่ผักชี โรยผักชีไปใหม่ มันก็ขึ้นมาละ นี่ค่ะบวบ แล้วก็ออกลูกแล้วด้วยค่ะ นี่เดี๋ยวให้ดู โชว์โชว์โน่นโน่นโน่นนี่นี่นี่ เอาไปไหนแล้ว นี่ค่ะ ออกลูกแล้ว เยอะเลย ออกลูกเล็กๆอะค่ะ เยอะเลย อยู่ตรงไหนบ้างก็ไม่รู้ เมื่อวันนั้นเจอเยอะแยะไปหมดเลย เดี๋ยวหาก่อน เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นดอกบวบ ดอกบวบ อ้าว พิมพ์ เมื่อวันนั้นมันมีลูกนะ แต่วันนี้ทำไมมันกลายเป็นมีแต่ดอก นี่ เนี่ยค่ะ ลูกบวบ เริ่มเป็นลูก เยอะแล้วค่ะ ประมาณ10กว่าลูกอะ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะใหญ่หรือเปล่า ลุ้น ต้องลุ้นอยู่ค่ะ เพราะวันนั้นตัด มองไม่เห็น ฟันมันทิ้งไปลูกเท่านิ้วก้อย นี่ค่ะ นี่คือบวบหมดเลย นี่ อันนี้ ออกลูกทุกอันนี้เลยนะ ทุกกิ่งเลย อันนี้ยอดพริก เดี๋ยวจะกำจัด ทิ้งแล้ว ยอดมะเขือเทศด้วย เดี๋ยวเก็บไปให้น้องเขา แกงอ่อม นี่มะเขือ เดี๋ยววันนี้พี่ก็จะ โละพวกต้นไม้ที่มัน เนี่ยพวกมะเขือเทศอะไรเงี้ยจะโละต้นมันทิ้งหมดเลยค่ะแล้วก็จะลง ผักอย่างอื่นอีก ผักอย่างอื่นที่ชอบ มะกรูดก็แตกอีกแล้ว อันนั้นเซดาโน่ คะน้ากลายเป็นไม้ยืนต้นไปละต้นสูงมากเลยไอ้ที่มันเหลือๆกินไม่ทัน นี่มะเขือม่วงอันนี้น่าจะเป็นลูกสุดท้ายของต้นละ เพราะว่าเดี๋ยวก็หนาวละก็ต้องฟันทิ้ง นี่ผู้ชายท้องข้างบนนี้ เป็นราวตากผ้าของเรา ตากผ้าด้วยให้อะไรนะบวบกับแตงกวา เลื้อยด้วย ใช้พื้นที่อย่างคุ้ม เนี่ยค่ะดอกบวบ ดอกบวบดอกบวบ เมื่อวันนั้นเห็นมันเป็นลูกอ่อนๆไม่แน่ใจละบางทีมันก็มีลูก แต่ยอดมันก็อร่อยค่ะ ผู้ชายทองกำลัง เก็บพริกอยู่ เดี๋ยวเก็บหมดเลยค่ะพริก นู่นได้เป็นตะกร้าละ แอบส่อง นู่นค่ะพริก โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวพี่ ขอตัวเก็บพริกก่อน แล้วเดี๋ยวมา อัปเดตให้ดูว่า มาดูตอนเสร็จแล้วค่ะ ว่ากำจัดต้นไม้แล้วมันจะมีที่พอให้พี่ลงผักอย่างอื่นแค่ไหน เดี๋ยวมาดูกันค่ะ โชว์ลูกบวบนี่ เลิบ นี่ ดีใจมากที่ได้ พอเวลาเห็น ผลผลิต ออกลูกดูดิแค่กิ่งเดียวนะมีสามลูก แล้วก็มีอันเล็กอีกนี่4ลูกอันนี้แค่กิ่งเดียว เอ้ยไม่ใช่กิ่งเขาเรียกว่าใช่ละกิ่ง แล้วนี่เขากำลังออกอีกเต็มเลยดูดิ กำลังออกลูก ต้นที่มันเลื้อยขึ้นไปบนกุหลาบตัดทิ้งไปอันนั้นน่ะลูกใหญ่แล้วด้วยเสียดายมากเลยแต่ป้าเขาให้ตัดทิ้งเพราะว่าเขากลัวกุหลาบเขาตาย ก็เลยต้องตัดทิ้ง เสียดายมากลูกเท่านิ้วก้อยเท่านิ้วโป้ง แต่ไม่เป็นไรมันก็ออกเดี๋ยวมันก็คงออกอีกเยอะๆเพราะว่าอันนี้ก็ประมาณน่าจะประมาณ เกือบ10ลูกอะตั้งแต่ที่นับได้ อันนี้อยู่ข้างนอกแปลงผักอยู่ด้านนู้น อันนี้มันออกนอกรั้วมา นี่มะเขือเทศก็ออกนอกรั้วหมดเลย โอเคค่ะ วันนี้มาอัปเดตให้ดูเท่านี้ ดีใจมาก ต้องถนอมเขาไว้ดีๆดีๆ ตรงนี้ก็มียอด น่าจะกินได้ ไม่รู้ถ้าเกิดไม่มีดอกพี่ก็จะเก็บไปกินให้หมดเลย อันนี้เป็นต้นกล้าผักนะคะ ที่จะเอาไปลงใหม่ เนี่ยค่ะ อันนี้คือผักที่ พวกเราลงกันใหม่ เอาผักมาลงใหม่แล้ว อันนี้จะเป็นผักสลัดทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้จะเป็น กาปูโชเอ้ยไม่ใช่ กะหล่ำ ใบหยิกๆอะค่ะ อันนี้จะผักสลัด เนี่ยลงผักสลัด ลงผักสลัดทั้งหมดเลย เพราะว่าเดี๋ยวมันหนาวแล้ว พวกผักหน้าร้อนก็จะ เหี่ยว นี่อันนี้ย้ายมาไว้มุมนี้หมดเลย อะไรที่อยู่ในกระถาง มะกรูดก็เหมือนกัน อันนี้พริก เดี๋ยวก็ได้เก็บไปแกงอ่อม เห็น เมื่อวานนี้ที่เก็บไปให้น้องเขา เขาแกงอ่อมแล้วน่ากินมากเลย เดี๋ยวพี่จะแกงบ้าง นี่อันนี้พริก อันนี้เม็ดจากไทยนะ ได้มาเม็ดหนึ่งก็เลยเอามาโรยไว้ แล้วมันออกเม็ดมาเนี่ย มันเป็น พริกแบบเนี้ย ไม่รู้พริกอะไร แต่เผ็ดมาก โอเคค่ะ งั้นสำหรับวันนี้ พี่ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะ สวัสดีค่ะ